ลงพื้นที่เจอเหล่าซูนิโอที่ต้องการ Nintendo Switch สอง เล่นก่อนใคร สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เรียกว่าราคา Official Nintendo Switch สอง ก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แต่ในตัวคลิปนี้ที่เพื่อนๆจะได้ดูหลังจากนี้นะครับ ก็จะต้องบอกนะครับว่าเป็นตัวคลิปที่ผมเองลงพื้นที่บันทึกไว้ก่อนนะครับ ก็จะบอกว่ามันคือวันที่ประเทศไทย มีตัวเครื่องหิ้ววางจำหน่าย จะบอกว่ามันคือเป็นทางการแล้วกันนะครับ Day one ในบ้านเรานะครับกับทางร้าน Art and Gun นะครับซึ่งเพื่อนๆก็ได้รับชมไปบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ผมเองยังไม่ได้นำมาบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับซึ่งในวันนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเหล่าซูนิโอนะครับโดยเฉพาะเหล่าลุงหนวดทั้งหลายนะครับ ที่จะออกมาเยอะเป็นพิเศษหน่อยนะครับในการที่จะมาซื้อตัว Nintendo Switch สอง ในตัวเครื่องหิ้วนะครับผมเองก็ได้พบเจอเหล่าแฟนๆของทางฝั่งปูนินหลายคนเลยทีเดียว ซึ่งบางคนเองก็เคยรับชมนะครับตัวคลิปทางช่อง aconztv เหมือนกันก็ต้องขอขอบคุณมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับและบางคนเองที่มาซื้อตัว Nintendo Switch สอง นั้นก็ไม่ได้ซื้อในราคาเต็มนะครับเพราะบางคนก็ยกเจ้าตัวฮาร์ดวงฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยติดมาด้วยนะครับเพื่อที่จะเอามาสมทบในการที่จะซื้อเจ้าตัว Nintendo Switch สอง ให้มีราคาที่ถูกลงนะครับเพราะว่าทางร้าน Art and Gun นั้นเขาก็รับ trade นะครับหรือว่ารับ turn ในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับที่เพื่อที่จะทำให้ตัวค่าใช้จ่ายในการซื้อตัวสินค้าอื่นๆภายในร้านเนี่ยมีราคาที่ soft ลงนะครับและผมเองก็ได้พูดคุยกับคุณโอมนะครับที่ต้องการเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง เนี่ยเอาไปเล่นตัวเกมที่ชื่อว่า Splatoon นะครับซึ่งคุณโอมก็หวังไว้เลยว่าจะทำให้ตัว performance ในการเล่นตัวเกมนี้มีประสิทธิภาพที่ดีกว่าการเล่นบนตัว Nintendo Switch หนึ่ง นั่นเองนะครับถ้าหากเพื่อนๆพร้อมแล้วเชิญรับชมพร้อมกันได้เลย สวัสดีครับ
เด Day one ไทยอ่า
พี่ พี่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 
ครับผม
พี่ชื่อ
ชื่อโอมครับ
คุณโอมนะ
ฮะ
คิดว่าสังคมใน Splatoon คงรู้จักแน่นอน
ครับผม
ใช่ไหมอ่า
ช่องไลเส้น
เออสวิตสองครั้งแรกเลย
โหจอจอจอใหญ่ขึ้นเยอะแล้วรู้สึกวัตถุก็พรีเมียมกว่าเดิม
อ่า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 อืม
อ่า ตึก คิว ซี ก็เรียบร้อยขึ้นอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
นี่ก็เหลือลอง test เครื่องละ
ถามหน่อย
ก็แนะนำว่าถ้าใคร รอไม่ไหวก็เอาเลยลุยเลยดีกว่าฮะ
อ่าถามหน่อยไม่รอศูนย์นะนะ ไม่รอแล้วโอ้โห
เอาเลย ไม่รอแล้ว
ครั้งนี้จัดตัวชุด
เป็น bundle
bundle นะมาริโออ่าชุดมาริโออืมอืม
โซนฮ่องกง
อืม
ดูเลขเครื่องซะหน่อยว่าถูกโฉลกไหมก็จัดไป
อ่าเรียกว่าเป็นเลขที่
น่าจะเหมาะกับตัวเรา
เหมาะแล้วอ่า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 ใช่เพราะคุณโอม
นะฮะ ครับผม
เล่นเกม Splatoon เป็นหลักเลย
เป็นหลักเลยครับ
เป็นหลักเลยนะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วเอาไอตัวชุด bundle แถมมาริโอมาเอาไงอ่ะ
อันนี้ก็เป็น test เครื่องไปหรือไม่ก็หรือไม่ก็ขายโค้ดเดี๋ยวว่ากันไปอ่า
อ่า อ่าขายโค้ดว่าไปนะอ่าอ่าอ่า
ครับ
อืม คุณโอม
ครับผม
ถามนิดนึง
ได้ครับ
ถ้าเครื่องศูนย์เปิดมาราคาเท่าไหร่ถึงหลังหัก
เอ่อเท่าไหร่หลังหักเหรอ
อ่า
หนึ่งห้าหนึ่งหกก็หักแล้วแต่ผมว่าน่าจะหมื่นปลายๆแบบว่าไปเกือบสองอ่ะ
อ่า
หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปดเก้ามากกว่าคิดว่า
ตีไว้นะอ่าอ่าเดี๋ยวได้รู้กันว่าจะหักไม่หักนะ
ใช่
อืมอืมอืมได้ได้ คุณโอมจับตัวจอยคอนดูแล้วยัง
อ่ะยังจับหน่อย
อ่าจับจับจับอ่า
อันนี้ข้างซ้าย
รู้สึกยังไงใหญ่ขึ้นไหม
ใหญ่ขึ้นแล้วก็ตรงนี้จับถนัดขึ้นมาก
อืม
ถ้าใครเล่นแบบว่าจอยจอยเดียวอ่ะไม่ว่าจะเป็นเกมขับรถหรือเกมเล็กๆเกมปาร์ตี้
อืมอืม คุณโอมยังไม่ลองใช้แม่เหล็กเลย
อ่าลองหน่อยอ่า
แปะหน่อยแปะหน่อยอ่าอ่าอ่า โอ้โห
อุ้ย มัน
เฮ้ย
มันแน่นมากเลยนะมันมันไม่
เออเอาเอาอีกข้างอีกข้างอีกข้างอ่าอ่าอ่านี่นะ
มันมันไม่มันไม่ได้รู้สึกว่ามันหลวมหรืออะไรเลยนะฮะ
ดูหน่อย อ่าอ่าอ่า
อ่าตากให้ดู นี่
โอ้โห แน่น
แน่นแน่นปึกเลย
อืมอืมอืม อ่าอ่า โอเค
อืม
เปิดสวิตช์เลยคุณโอมอ่ะเปิดสวิตช์เลยอ่ะจะได้
อ่าจัดไปครับ
จอใหญ่เต็มตาแบบนี้ไม่ต้องต่อทีวีแล้วมั้งใช่ไหมเออแต่ทุกทีเราเล่น Splatoon
อ่าฮะเหมือนเหมือนสวิตช์ ตัว อืมไปต่อก็ได้ สปาตูน
เล่น จอ dock หรือว่า
ต่อมอนิเตอร์ครับขึ้นเอาดอ dock
dock นะอ่าอ่าอ่า
ใช่ คือหน้า โอ เอส แหละไอตัว I ไอ ยู อ่ะอ่ะยังยังยังยู
อ่าอ่ายู เอ็กซ์ ยู ไออ่าอืม
เอ็กซ์อยู่อ่ะมันยังเหมือนเดิมแต่ว่าสังเกตดีๆคือตรงไอคอนเนี่ยมันจะเป็นสีรุ้งละ
อืม อ่า
แล้วก็ลื่นมาก
อ่าเลื่อนเลื่อน
อ่า
อืม
เดี๋ยวเชื่อว่าผมเชื่อส่วนตัวนะ
อืมอืม
ธีมอ่ะน่าจะมา ตามมาทีหลัง
อ่า
เพราะตอนนี้ใน eShop เขาเริ่มเปลี่ยนสีได้แล้ว ในอนาคตตรงนี้อาจจะมีธีมมาให้เรา
อืม อืมอืม
ผมเชื่อว่าสาวกปู่ คาดหวังมาก ครับมาต่อกันนะครับก็อันนี้อันนี้ไม่ได้คุยนะเรื่องพูดเรื่องจริงนะ
มาต่อ เออ เออ
คือตอนเครื่อง Day one อ่ะทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
เออ
ก็ใช้เป็นเมนหลักไอตัวเครื่องสะสมเราก็คือเอามาเล่นบ้างมาชาร์จแบตบ้างแต่ไปไปมาๆรู้สึกว่าเออ
เออ
มันเก็บไว้เสียเปล่า
อืม
เลยขายทิ้ง
อ่า
ทุกวันนี้เหลืออยู่แค่ตัวเครื่องหลัก แล้วก็ โอ แอล อี ดี ตัว Splatoon
อ่า
เหลือสองเครื่อง จากก่อนหน้านี้ โอ แอล อี ดี Splatoon เบิ้ลนะเครื่องญี่ปุ่นเครื่องฮ่องกง เซลดาโปเกมอน ตอนนี้
ซื้อที่ไทยหมดเลยไหมหรือว่ามีบินไปซื้อที่ต่างประเทศด้วยหรือว่าไม่
ซื้อจากร้านอาร์ตอันกันเนี่ยแหละใช่
ร้านนี้ จริงเหรอ
จริงฮะ
ทุกเครื่องเลย
อ่ามีมี Splatoon ที่เก็บไว้ทุกวันนี้
เออเออ
คือได้จากเครื่องจับฉลาก
เอาจับฉลากได้
จับฉลาก
เออโอ้โหโชคดีมาก
ใช่ก็เลยเก็บไว้เป็นที่ระลึกเครื่องหนึ่ง
อืม ที่ระลึกอ่าอ่า
แล้วไปมาๆก็คือทุกวันนี้เครื่อง main ที่ใช้เล่น stream ก็ยังเป็นเครื่อง Day one
อ่า แสดงว่า Nintendo Switch หนึ่งนี้ เคยใช้งานมาถึงห้าห้าเครื่องไหม
ห้าเครื่อง
ห้าเครื่อง
ถูกต้องฮะ
โอ้โห ใครใครใครมีเครื่อง Nintendo Switch
<laughs>
มากกว่านี้
ฮะ
ทักมาหน่อย
เครื่องหลังติดฟิล์ม แนะนำเพื่อนๆติดฟิล์มกระจกนะ อย่าติดพวกแบบว่าเป็นพลาสติก
อ่า
อันนี้เราใช้ยาวๆ อ่า
ไม่เช็คหน่อยเหรอคุณโอมนี่
อ่าฮะ ส่วนนี้ dock ที่ NVIDIA เขาเคลมนะ บอกว่าสามารถ upscale อ่า ให้เราใช้ได้แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม เวลาเราต่อ dock อ่าแล้วก็ภาพที่ชัดขึ้นอีก
อืม
มากกว่าเราถือพกพา หยิบรอบนี้มาก็คือเราแปะได้เลย เราไม่ต้องกึกกึกสองข้าง
อ๋อเออว่ะนะ
อ่า ใช่ มันเพราะฉะนั้นก็ใช้ง่ายขึ้น
ไหนคุณโอม
อ่า
เออมันควรจะทำมาตั้งแต่ครั้งแรก
ใช่ แต่ครั้งแรกมันยังไม่เป็นแม่เหล็กเนาะ ก็เลย
อ่าอ่า
ก็เลยกลายเป็นว่าต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก่อน แล้วก็คนก็เจอเรื่องแบบขูดราง แต่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะเอาจริงๆใช้โปร ใช้จอยโปร
อ่า อ่า
อ่า แน่นมากไม่ต้องห่วงเลยว่าไม่แน่น
โอ้โห แต่ขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ
ใหญ่ขึ้นเยอะเลย
ผมว่าเออเออบังคับง่ายขึ้นแน่อืมอื่มใครที่ไม่อยากซื้อตัวโปรผมว่าก็โอ้สวยสวยข้างหลัง
ใช อันนี้อาจจะเป็นทางเลือก
เออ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 
อ่า ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าถ้าคนเล่นแบบว่าเป็นสายแข่งหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
ผมคิดว่าโปรก็ยังจำเป็น แต่ตอนเนี้ย ตัวเดิมยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ไปก่อน
อ่าใช่ใช่
อ่า
ลืมยังไม่ลองขาตั้งเลย
อ๋อขาตั้ง
ขาตั้งกลางได้ไหม
จัดไปฮะ
โอ้
ดูว่าเขาได้แค่ไหน นี่คือสุดเขา
สุดของเขาอื
อืม
มคิดว่าใช้ไปนานๆจะหลวมไหมคุณโอบ้าดูดูดู
ผม ผมว่า ผมว่าน่าจะหลวมขึ้น แต่ว่าน่าจะไม่ได้ขนาดแบบว่ากึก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 ได้เลยไม่ขนาดนั้น
อ่าลืมถามน้ำหนักเลย
อ่าฮะ
น้ำหนักคุณโอมว่าเป็นไงรู้สึก
น้ำหนักสำหรับผมนะ ผู้ชายถือก็ยังโอเคอยู่
ยังพอไหวอ่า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 แต่ก็ถือว่าน้ำหนักหนักขึ้น
ไหวอยู่ หนักขึ้นหนักขึ้นนะ
หนักขึ้นนะ
ช่องระบายลมอะไรเอ่ยเขาก็ทำดีขึ้นนะผมคิดว่าแล้วก็มีลำโพงนะ
อืมอืมอืม อืม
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 ส่วนส่วนเมมถ้า ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ซื้อเป็นพวกดิจิตอลมาก ผมว่าพอยังไม่ต้องซื้อเมมหรอก
เพราะมันสองห้าหก
ถูกต้อง
อืม
เป็นไงล่ะครับกับคุณโอมนะครับเรียกว่าเป็นแฟนๆของทางฝั่งปูนินแบบสาย hardcore จริงๆนะครับกับการที่เขาเองก็ชื่นชอบในการเล่นตัวเกมที่ชื่อว่า Splatoon นะครับแล้วก็เป็นคนที่ครอบครองตัวเครื่อง Nintendo อาจจะไม่เหมือนใครนะครับเพราะเขาเองเคยถืออยู่ในมือเนี่ยถึงระดับแบบ สี่ห้า เครื่องเลยนะครับผมเองมีแค่สองเครื่องเนี่ยก็ยังดูแลกันไม่ค่อยจะไหวกันแล้วนะครับแต่นี่โอ้โหอยู่ในมือเยอะขนาดนั้นโอ้โหต้องยอมรับเลยว่าเป็นแฟนปู่นินจริงๆนะครับกับคุณโอมนะครับและเพื่อนๆนะครับอดใจไหวไหมนะครับที่เห็นคุณโอมเนี่ยมา unbox ให้ดูนะครับเรียกน้ำย่อยกันก่อนก็ต้องบอกนะครับเหลือเวลาอีกสองสัปดาห์แล้วนะครับข่มใจเอาไว้นะครับหาอย่างอื่นทำไปก่อนแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวจะเปิด pre-order กันแล้วนะครับก็พยายาม เตือนเตือนสติไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเผลอไปทำอย่างอื่นลืมนะครับเกิดเครื่องมาน้อยขึ้นมาเนี่ย pre-order ปุ๊บเต็มปั๊บโอ้โห งานเข้าอีกนะครับ ไม่รู้ว่าล็อตต่อไปจะเข้าวันไหนเดือนไหนนะครับ ยังไงก็พยายามที่ จดจ้องนะครับกับช่วงที่ทำการเปิด Pre-order เอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขอเตือนเพื่อนๆนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่า Nintendo Switch สอง เครื่องราคาศูนย์ไทยนั้น จะมีจำนวนที่เข้ามาเพียงพอกับเหล่าพี่น้องเกมเมอร์ในบ้านเราหรือเปล่านะครับสำหรับในวันนี้ก็เอาตัวข้อมูลนะครับมาฝากเพื่อนๆเรียกน้ำย่อยกันก่อน ก่อนที่ Nintendo Switch สอง จะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการกับในบ้านเรานะครับกับตัวเครื่องประกันศูนย์นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าผมอดใจไม่ไหวแล้วดูตัวคลิปนี้ก็จัดไปได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้รบกวนในเรื่องของตัวกระเป๋าสตางค์แต่อย่างใดนะครับ สวัสดีครับ